สวัสดีครับผมโอมฐิภากรนะครับผม ซีรีส์ที่กำลังจะ on อยู่ตอนนี้เนี่ยที่ on อยู่ตอนนี้นะครับผมคือ Last Twilight ครับผมภาพนายไม่เคยลืมนะครับ ก็ เป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับผู้พิการทางสายตานะฮะแล้วก็มีเกี่ยวกับ คนดูแลของ คนดูแลของเขาซึ่ง จะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามครับผมผมเองก็รับบทเป็นเพื่อนสนิทของเดย์นะครับผมซึ่งเป็นนายเอกในเรื่องครับ
ในเรื่องในประกบรับบทเป็น
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะ
ก็ถ้าพูดถึงเรื่องตีแบดนะครับผมก็ เรียกได้ว่าเทียบพี่ซียากครับผมเพราะพี่ซีเป็นนักกีฬาแบดนะครับผมก็เรียนรู้จากพี่ซีไปเหมือนกันพี่ซีก็สอนผมเยอะครับผมแต่ แล้วพี่ซีก็สอนผมเรื่องการแสดงด้วยแบบ พี่ซีอะทำให้ผมเห็นว่าแบบ เขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากอะไรอย่างเงี้ยก็แบบทำให้เราแบบ ตั้งใจทำงานขึ้นเหมือนกันเมื่อเห็นคนอื่นครับผม
แล้วสำหรับเราเวลาแบบการตีแบดอย่างเงี้ยยากไหมหรือเราตีอยู่แล้วด้วยป่ะหรือว่า
<laughs> ก็คือคิดว่าตีได้มาตลอด แต่ตีผิดวิธีครับนั่นแหละครับตีไม่ค่อยได้ พอยิ่งแบบอยู่ในซีนมีกล้องถ่ายมีคนดูเยอะๆเงี้ยยิ่งตีไม่ได้ยิ่งลนเลยโดยเฉพาะเวลาอยู่คู่กับแบบพี่ซีที่ตีเก่งมากๆเขาก็จะแย่งผมตีหมดเลย <laughs> อะไรอย่างนี้
สำหรับเรื่องนี้ของเราทำการบ้านกับมันหนักแค่ไหน
ก็สำหรับผมอะคิดว่าค่อนข้างหนักเลยนะครับทั้งเรื่องแบบตัวละครเองตัว background ตัวละครเองเพราะว่า ตัวละครออกัสเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างซับซ้อนทางด้านอารมณ์เป็นคนที่ค่อนข้างเก็บนะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยพูดกับใครยกเว้นจากคนที่สนิทจริงๆมันเลยทำให้วิธีการแสดงอารมณ์ มันแสดงผ่านแววตาไม่ใช่สีหน้าครับผม
ทำงานกับพี่ซีเป็นไงบ้างคะ
ก็เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้นะครับพี่ซีพี่จิมมี่ professional มาก ก็ทำให้เราแล้วแบบเห็นได้ว่าแบบตัวอย่างที่ดีเป็นยังไงอะไรอย่างงี้ทำให้เราแบบ มีแรงทำการบ้านมาถ่ายละครอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผม
แล้วต่างจากแบบเรื่องที่แล้วอะไรกับเรื่องเนี้ยอะเราแบบมันยากขึ้นไหมหรือว่าเหมือนกันหรือเปล่า
สำหรับผมเขาคิดว่าค่อนข้างยากขึ้นพอสมควรเลยเพราะว่าตัวละครมันมีความซับซ้อนกว่าเรื่องที่แล้วที่เคยเล่นอะไรอย่างงี้ครับผม
ฝากถึงตัวละครของเราฝากตัวละครของเรากับแฟนๆ
อะไรนะครับ
ฝากตัวละครของเรากับแฟน
อ๋อฝากตัวละครออกัสด้วยครับผมจากเรื่อง Last Twilight ครับผมก็ จะมาอีกทีเมื่อไหร่ไม่รู้แต่ว่ามาแล้วเข้มข้นแน่นอนครับผม
ตามเราก็ได้นะ
อ๋อแล้วก็ฝากติดตามนะครับผมทางโซเชียลมีเดียของผมนะครับผม IG ohmtpk นะครับ TikTok ก็เหมือนกันครับ